สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ท่านเก่า FC ท่านใหม่ หรือท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็มีพระสมเด็จนะครับ มาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆกันอีกเช่นเคยนะครับ นะครับอันนี้จะเป็นชุดนะครับที่ผมได้เอาไปประกวดมานะครับ ในงานอันนี้นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ มหกรรมประกวดพระเครื่องพระบูชา และเหรียญพระเกจิคณาจารย์และเครื่องรางของขลังนะครับ ผมได้เอาพระ สมเด็จนะครับ ไปประกวดหลายองค์เลยนะครับ มีติดอันดับบ้าง ไม่ติดอันดับบ้างนะครับก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับ กรรมสิทธิ์ของพระสมเด็จเลื่องชื่อนะครับ ของผมเลยนะครับ ได้รับรางวัลที่1นะครับ นี่นะครับให้ดูรูปก่อนนะครับนะ นี่นะครับวันนี้มาแบ่งปัน6องค์นะครับ6องค์6รายการนะครับ ยามเย็นๆเนาะพี่ๆท่านไหนเสร็จจากภารกิจแล้วนะครับ มารับชมรับฟังก่อนได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่1นะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นะครับ3006นะครับ เลขรหัสนะครับ ดูรูปนะพี่นะ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้เลยนะ นี่นะครับ อนุญาตซูมนะครับ นี่นะครับ เนื้อแบบนี้นี่โหพี่ ว่าเนื้อสุดยอดเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ที่เซียนใหญ่ๆเขาเล่นกันนะพี่นะ เนื้อแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับดูเนื้อนะพี่นะ ดูเนื้อดูพิมพ์นะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ นี่ครับ มีแบบเป็นเม็ดๆนะครับ บอกเลยว่าเนื้อแบบนี้นี่แบบพวกเซียนใหญ่ๆนะพี่นะ เขาเล่นกันทั้งนั้นเลยนะครับ นานๆจะมีมาให้แบ่งปันนะครับ แถมได้รับรางวัลที่1ด้วยนะพี่นะ นี่นะครับติดใบประกาศนียบัตรนะครับ นี่นะครับรายการที่1นะครับ สนใจนะครับทัก หรือโทรมาได้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่2นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เจดีนะครับ นี่นะครับ3005นะครับ กรรมสิทธิ์ของพระสมเด็จเลื่องชื่อนะครับได้รับรางวัลที่1นะครับ นี่ครับสวยงามเลยนะพี่นะ นี่นะครับ ตามรูปเลยนะครับพี่นะ ตรงปกนะครับตรงปกไม่จกตานะครับ เนี่ยพี่เป็นเม็ดๆเลยนะครับ นะครับเนื้อเป็นเม็ดๆเลยนะครับ ซุ้มนี่หดตัวเป็นเกลียวเลยนะพี่นะ นี่ครับเท้านะพี่นะขัดทับเท้าขวาจะทับเท้าซ้ายนะครับ ฐานชั้นแรกแอนเหมือนหัวเรือนะครับนี่นะครับ พิมพ์สวยเลยนะครับนะ นะครับด้านหลังนะครับ เนื้อหาถือว่าสุดยอดเลยนะครับสวยงามมากเลยนะพี่นะ นี่นะครับ รายการที่2นะครับ สนใจนะครับพร้อมใบประกาศเลยนะพี่นะ ครับ สนใจครับทักหรือโทรมาได้เลยนะครับ ทักไลน์หรือโทรมาได้เบอร์เลยนะครับ นี่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0805122332 นะครับ เบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ มีสแกน QR Code นะพี่นะ ไปดูรายการที่3ต่อเลยครับ <coughs> นี่ครับดูรูปแล้วพี่นะ โอ้โหสวยงามเลยครับ นี่นะครับดูรหัสก่อนนะครับ3014นะครับ สมเด็จเลื่องชื่อนะครับได้รับรางวัลที่1นะครับ นี่นะ สวยงามมากเลยนะพี่นะ เนี่ยครับเนื้อแบบนี้นี่แบบโอ้โหพวกแบบเซียนใหญ่ๆเขาเล่นกันเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมพี่ซุ้มนี่หดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับเนี่ยซุ้มหดเลยนะครับ นะครับ ดูมวลสารนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะพี่นะ พร้อมใบประกาศเลยนะครับ รายการที่3นะครับของ EP นี้นะครับ สนใจนะครับ ทักหรือโทรมาได้เลยนะครับ ครับต่อไปรายการที่4ครับ นี่ครับ3017นะครับ กรรมสิทธิ์ของพระสมเด็จเลื่องชื่อนะครับได้รับรางวัลที่1นะครับ คือจะบอกว่าผมประกวดหลายเอาพระของผมเนี่ยไปประกวดหลายองค์เลยนะ ก็คือจะมี ได้รางวัลบ้างไม่ได้รางวัลบ้างนะครับ แต่คืออันไหนได้รางวัลผมก็เนี่ยครับเอามาแบ่งปันนะครับ จะได้แบบมันสวยงามนะพี่เนาะติดอันดับเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะ เนี่ยครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะพี่นะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะซูมเข้าซูมออกกันนะครับ ให้ดูชัดๆเนาะ นี่นะครับ เนี่ยพี่ ดูเนื้อกันดีกว่านะครับ นี่นะครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ มีชายจีวรนะครับนี่ครับ นะครับเม็ดพระซุ้มกอนะครับ ครับเนื้อจะออก แตกลายนะครับพี่ รอยปีนะครับ นี่นะครับรายการที่4นะครับ พร้อมใบประกาศนียบัตรอันดับ1เลยนะครับ ชอบนะครับ ทักหรือโทรมาได้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่5นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ นี่ครับกรรมสิทธิ์ของพระสมเด็จเลื่องชื่อนะครับ ได้รับรางวัลที่1นะครับ3019นะครับเลขรหัสนะครับ ดูในรูปนะพี่นะโคตรสวยเลยนะครับ ดูของจริงสวยสุดยอดเลยนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ องค์เดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูเนื้อครับ ดูด้านหลังนะพี่นี่ เนี่ยครับเนื้อเป็นเม็ดๆเลยนะครับ เดี๋ยวหากดูไม่ชัดนะพี่นะ รบกวนนะครับทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เนี่ยครับดูเนื้อนะพี่ เนื้อจัดทีเดียวครับ ครับรอยยุบรอยย่นนะครับ นะครับ มีเม็ดข้าวสุกด้วยนะพี่นะ ตรงนี้นี่มีเม็ดข้าวสุกด้วยนะครับ นี่นะครับรายการที่5นะครับ พิมพ์เจดีนะครับพร้อมใบ ประกาศนียบัตรอันดับ1เลยนะครับ สนใจนะครับโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะครับเนื้อจัดมากเลยนะพี่นะบอกเลยนะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่6นะครับ นะครับ กรรมสิทธิ์ของคุณ SB นะครับได้รับรางวัลที่ 1นะครับ นี่ครับ3020นะครับ เปิดให้ดูเลยครับ นี่นะดูเปรียบเทียบนะพี่นะในรูปกับองค์จริงนะครับ สวยงามเลยนะครับบอกเลยว่าเนื้อแบบนี้นี่พวกเซียนใหญ่ๆนี่ เล่นกันนะครับ เนี่ยครับ มาชมกันดีกว่านะครับ ดูนะครับดูนะพี่นะ นี่ครับ ตรงนี้เกศสะบัดด้วยนะครับ ครับเนื้อเป็นเม็ดๆเลยแม่ มีเส้นใต้รองนั่งด้วยนะครับเห็นไหมพี่เนี่ยขีดๆนะครับใต้หน้าตักนะครับ นะครับด้านขอบนะครับ เม็ดมวลสารจัดจ้านมากนะพี่นะนี่นะครับ นี่นะครับ เนื้อสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับรายการที่6นะครับ สนใจนะครับโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ID Line นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ0805122332นะครับ มีสแกน QR Code ด้วยนะครับและมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับรองว่าพระถึงมือพวกพี่ๆทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ ครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ